โอ้ทุกคนน้อยหน่าแม่ก้อยแย่แล้วค่ะ เจอเพี้ยแป้งมาบุกค่ะ นี่คือเพี้ยแป้งค่ะ ก็จะเป็นตัวขาวๆอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องมาฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นไล่นะคะ อย่าปล่อยไว้นะคะ เพราะว่าเขาสามารถอ่ะคือดูดกินน้ำเลี้ยง น้อยหน่าของเพื่อนๆอ่ะ จนดำแห้งเป็นตอตะโกได้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยโอ้ไปเลยอ่ะเพื่อนๆยังไม่มีเพี้ยค่ะแม่ก็ฉีดพ่นป้องกันไว้นะคะ ติดทั้งดอกออกทั้งผลค่ะ โอ้ สวยมากสวยมาก โอ้แต่เห็นมีมดแมลงเข้ามากัดกินยอดแล้วค่ะเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยทำให้ยอดแข็งแรงมีฤทธิ์เป็นน้ำด่างอย่างง่ายๆนะคะกำจัดมดแมลงได้ด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเร่งดอกเร่งผลนะคะ ผลดกลูกใหญ่กันอย่างง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะบำรุงตั้งแต่พริกมะเขือมะนาวนะคะใครปลูกมะนาวไปแล้วหรือปลูกพริกนะคะไม่สวยไม่ติดดอกออกผลหรือติดดอกแล้วดอกก็ร่วงนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะติดดอกออกผลแน่นอนต้นที่โทรมๆนะคะกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะแถมสูตรนี้ยังกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยกันอย่างง่ายๆเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดไล่มดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนูต้นไม้พืชผักงามสวยดกกันทั้งสวน กระเทียมเลยนะคะมะนาวนะคะเพื่อนๆไปฝานมะนาวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะนะคะมีกรดซิตริกและกรดมาริกนะคะมีวิตามินซีสูงค่ะมีฤทธิ์นะคะเป็นกรดอ่อนๆบีบใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งหรือสองลูกนะคะตามสะดวกเลยนะคะ เขาผสมกับน้ำค่ะก็จะเป็นน้ำอัลคาไลน์อย่างง่ายๆค่ะเรียกง่ายๆว่ามีฤทธิ์เป็นด่างนะคะปรับค่า พี เอช ในดินได้เป็นอย่างดีค่ะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะอัลคาไลน์อย่างง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋า เขาจะละลายฟอสเฟตในดินได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆจ๋า มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยขาขอสูตรง่ายๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกระเทียมนะคะกระเทียมค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆค่ะด้วยกระเทียมเนี่ยค่ะให้เพื่อนๆนะคะไปซอยหรือทุบกระเทียมนะคะตามสะดวกเลยค่ะ ในกระเทียมนะคะหมักนานนะคะเขาจะมีสารซัลเฟอร์นะคะกำจัดมดเพลี้ยไฟไรแดงได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆอายุยืนยาวเก็บกินเก็บขายได้นานค่ะแม่ก็ซอยกระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ แบบเพียวๆนะคะ เพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ น้ำด่างน้ำอัลคาไลน์อย่างง่ายๆนะคะทำให้พืชผักของเราสวยงามไม่หงิกไม่งอนะคะ แถมยังไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยจ้าแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆนี่ต้นไม้ต้นไหนไม่งามนะคะ อยากให้บอนสีแทงหลอดไวๆสีสวยๆนะคะ สีนี้เลยค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยค่ะ สูตรนี้ดีและง่ายมากๆนะคะ สามารถไล่มดแมลงไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกไล่หนูในบ้านก็ได้นะคะ วิธีใช้นะคะ สัดส่วนหนึ่งแก้วใหญ่นะคะ ผสมต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรค่ะ ไปฉีดพ่นจุดที่มีหนูเดิน จุดที่มีแมลงเยอะๆ โอ้โห มดเยอะมากๆเลยค่ะ แม่ก้อยค่ะ อากาศร้อนแล้วไม่รู้มดมาจากไหนนะคะ มากัดต้นไม้ของหนู และมาซุกอยู่ในบ้านค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้ ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บไม่ต้องรอนานนะคะ นี่ต้นกล้าเล็กๆนะคะ ก็ใช้ได้นะคะมะนาวค่ะเพื่อนๆนี่มะนาวกินแล้วไม่ต้องทิ้งนะคะ เม็ดก็มาโรยที่หน้าดินแล้วก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวกันอย่างง่ายๆเลยเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะไม่ให้พืชงามสวยดกอย่างบ้าคลั่งค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะมะนาวแล้วก็กระเทียมนะคะ เราใส่ลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะ ก็เป็นไข่ค่ะกะปิค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะน้ำยาล้างจานค่ะและก็เปลือกไข่นะคะ จะตำปั่นละเอียดอย่างนี้นะคะ หรือเป็นอย่างนี้ได้หมดมะนาวกับกระเทียมนะคะแม่ก้อยใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาเลยค่ะ เปลือกไข่เลยดกอย่างบ้าคลั่งตัวจริงนะคะเปลือกไข่ค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการไปค่ะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆเร่งการแตกรากฝอยเร่งการแตกใบแตกยอดต้นสมบูรณ์แข็งแรงเปลือกไข่ถือว่าเป็นไนโตรเจนอย่างง่ายๆนะคะเพื่อนท่านไหนนะคะมี เปลือกไข่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะขยำใส่ลงไปเลยค่ะเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ของดีอย่าทิ้งค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวกันอย่างง่ายๆค่ะ พืชใบสวยใบใหญ่เร่งการติดดอกออกผลนะคะติดดอกแล้วค่ะดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงค่ะดกเต็มต้นนะคะกุหลาบค่ะ ไม่มีดอกเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยไม้ไม่เห็นดอกค่ะก็สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะสองฝานะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกเร่งผลตึมสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆสารไตโคซานอย่างง่ายๆค่ะฟอสฟอรัสจากของในครัวค่ะก็คือกะปิหนึ่ง ช้อนชาค่ะเพื่อนๆดอกเร่งผลเร่งการแตกรากฝอยนะคะเร่งใบเร่งยอดค่ะเพื่อนๆละลายลงไปในน้ำอุ่นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าบี้กะปิเลยจ้าละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆหอมกลิ่นของกะปินี่ไล่แมลงไล่เพลี้ยได้ด้วยนะคะไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่ ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆค่ะเปลือกใส่ลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆกะตีผสม ให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะ พืชผักงามสวยยกสวนจ้า ต้นที่โทรมๆก็กลับมาสวยติดดอกออกผลให้เราอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ใส่กะปิ ตามลงไปค่ะเพื่อนๆก็ผสมรวมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆพืชงามจนน่าตกใจเลยค่ะนี่ ท้าให้ลองเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ดีจริงค่ะเพื่อนๆยาล้างจานค่ะเป็นสารจับใบนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ ได้ดีมากๆลงไปเลยนะคะสองช้อนนะคะ เพราะว่าแม่ก้อยผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆเลย โอ้ผักกินใบนะคะ แข็งแรงอายุยืนค่ะอู้เขียวแม่ก้อยต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ราดรสสูตรนี้ค่ะ ทางดินเลยค่ะเพื่อนๆทางใบด้วยนะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ป้องกันราน้ำค้างในช่วงเช้าได้ด้วยค่ะนี่อยากให้กล้วยไม้งามๆนะคะ กล้วยไม้โทรมๆก็กลับมาแตกรากระเบิดรากตึมกันอย่างนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
ชวนชมค่ะไม่ออกดอกเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยนะคะราดรดลงดินเป็นปุ๋ยทางดินฉีดพ่นไปที่ดอกฉีดพ่นไปที่ใบกำจัดมดแมลง
สูตรนี้เลยค่ะมะลิของใครไม่ออกดอกนะคะ แนะนำให้ตัดแต่งกิ่งเลย กระตุ้นการ ออกดอกได้เป็นอย่างดี กำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะ พูดเลย นี่มะนาวนะคะ จากที่ไม่เคยเห็นผลเลยค่ะทำยังไงคะแม่ก้อยคะเราต้องตัดยอดนะคะ ตัดยอดประมาณหนึ่งหรือสองคืบนะคะ เพื่อนๆแล้วก็รูดใบทิ้งเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยแม่ก้อยตัดยอดหมดเลย พอตัดยอดปุ๊บสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ ได้ผลเลยค่ะเพื่อนๆได้กินมะนาวแน่นอนค่ะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทางดินเลย แล้วเพื่อนๆก็ใส่นะคะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ทางดินนะคะ อย่างนี้ได้เลยนะก็จะเป็นปุ๋ยที่เร่งดอกเร่งผลได้แบบรวดเร็ว เห็นผลทันตาจริงๆอะค่ะมะเขือค่ะแม่ปลูกมะเขือไปแล้วไม่ได้กินเลยโอ้โหเพื่อนๆเห็นไหม มดค่ะโอ้โหมดเพียบเลย ใช้สูตรนี้เลยจ้าโอ้ผักกินใบค่ะ หวานกรอบรสชาติดีค่ะ ผักใบใหญ่สีนวลค่ะโอ้คะน้าเห็ดหอมค่ะโอ้เพื่อนๆดูลำต้นเลย โอ้ทั้งอวบทั้งใหญ่ค่ะราดรสด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ราดรสทางดินให้ชุ่มเลยนะคะ ระเบิดดินได้ด้วยนะคะทำให้ดินร่วนซุยดี เร่งการแตกรากฝอยอย่างง่ายๆเลยค่ะโอ้ คะน้าเห็ดหอมแม่ก้อยงามมาก กำจัดมดง่ายนิดเดียว สูตรนี้นะคะฉีดพ่นไปที่ใต้ใบนะคะ มดอยู่ใต้ใบค่ะโอ้ แตกกันสวดๆเลยค่ะ ฉีดพ่นเลย รักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดี กระตุ้นการติดดอกออกผลกำจัดมดแมลงได้ด้วย โอ้ใครปลูกพริกไปแล้วนะคะพริกมีอาการใบหงิกงอ เกิดจากเจอเพลี้ยไฟลายแดงค่ะ อากาศร้อนเพลี้ยเยอะค่ะเพื่อนๆ เราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยเพลี้ยอ่อนนะคะเพลี้ยแป้งค่ะเพียบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลย กำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยแป้งกันอย่างง่ายๆค่ะโอ้ดู พ่นเลยค่ะ
โอ้ดูหนอนผีเสื้อค่ะตอนนี้ฟักเป็นตัวแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ เน้นที่ยอดอย่างนี้นะคะเพื่อนมดแมลงก็ชอบมาเกาะ พ่นเลย สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะราดรดสูตรนี้ที่ใช้พุ่มด้วยจ้า ใช้พุ่มใช้กิ่งมาทางไหนลากมาแล้วลากเลยค่ะ โอ้มะม่วงผลดกลูกใหญ่มากๆค่ะมะม่วง อาร์ ทู อี ทู ค่ะโอ้มะม่วงดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะราดรดเลยค่ะ ราดรดที่ใช้พุ่มเลยนะคะ ใช้พุ่มมาทางนี้โอ้ลูกหนึ่งนี่เกือบสามสี่ขีดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ พริกมะเขือมะนาวของใครไม่ดกไม่สวยไม่ติดดอกออกผลทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ